คุณภาพของดินอาหารของดินมันก็จะเยอะขึ้น
ค่ะ
พืชก็เจริญเติบโตได้ดีขึ้น
ค่ะค่ะอย่างนี้ในเกษตรกรที่บอกว่าโอ้โหใช้เคมีมาตลอดการทำงานมาทุกปีทุกปีเนี่ยใช้มาหลายปีแล้ว
ฮะ ครับ ครับ ครับ
แล้วถ้าต้องการจะทำให้ดินที่อยู่ที่ไร่นาสวนเนี่ยดีขึ้นต้องใช้นานแค่ไหน
ครับ กลับมาฟื้นโอเคครับ
อ่า
ดินที่เกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
มาเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
ดินจะเสื่อมดินจะเสียดินจะเปรี้ยวเพราะเนื่องจากปุ๋ยเคมีที่มันตกค้างอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับวันนี้นะครับ เกษตรกรท่านใดที่เอา COS เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผสมน้ำ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปฉีดพ่น1ไร่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณสัก7 วันถึง 15 วันนะครับ นะฮะ ดินจะเริ่มเปลี่ยนสภาพ
ค่ะ อืม
นะครับจากดินที่เคยเป็นกรด
ค่ะ
นะครับดินจะเริ่มมาทางเป็นกลางมากขึ้น
อ
นะคืรับโดยการสังเกตโดยการที่ปลูกพืชอยู่นะครับเมื่อปลูกพืชอยู่แล้วเอา
ม ค่ะ
COS เนี่ยนะครับไปฉีดที่ต้นที่ใบที่พื้นดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตเห็นภายใน 7-15 วัน
ค่ะ
เราให้ฉีดประมาณอาทิตย์ละ1ครั้งหรือ 2 อาทิตย์ครั้งนะครับเราจะสังเกตเห็นพืชที่กำลังแย่ๆโทรมๆเหลืองๆกำลังจะตายอยู่มันจะฟื้นกลับขึ้นมาภายใน
อืม ค่ะ ค่ะ
7-15 วัน
อืมจะสดชื่นขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะค่ะ
จะสดชื่นขึ้นมาเลยเหมือนกับคนไข้ที่กำลังนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในห้อง
อืม
ICU
ค่ะ
แล้วหมอเนี่ยไม่สามารถเอาอาหารให้เขากินได้แล้ววันนี้หมอจะต้องอะไรครับให้อาหารทาง
อา ทาง
สายยาง
สายยางค่ะค่ะ
ถูกไหมให้ทางเส้นเลือดเลย
ค่ะ
วันนี้เมื่อพืชได้รับนะครับมันเปรียบเสมือนพืชเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยได้รับฉีดเข้าเส้นเลือดเลย
ค่ะค่ะ
ให้อาหารทางเส้นเลือดเลยเพราะพืชเนี่ยมันกินไม่ได้ละ
ค่ะ ค่ะ
มันกำลังจะตายแล้ว
อืม
วันนี้เราต้องให้เขาทางสายยางเลยก็คือการฉีดที่ใบฉีดที่ต้นแล้วปรับพื้นที่พื้นด้วยมันก็จะฟื้นคืนขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าสามารถช่วยในเรื่องของการเพาะเมล็ดพันธุ์ได้ด้วยเหมือนกัน
โอ้ใช่ครับตรงนี้การเพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในข้าวนะในข้าวปกติเนี่ยเขาจะอบไว้ก่อนนะเขาจะหมักแล้วอบไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยหว่านแต่วันนี้นะครับถ้าผสมนิวเคลียร์ซีเอสกับตัวออมเงิน
ค่ะ ต้องใช้สองอย่าง
แล้ว ใช้2อย่างควบคู่กันเนี่ยนะครับ
คู่กันด้วย ค่ะ
จริงๆการทำงานเนี่ยเราจะแนะนำให้เขาทำงาน2อย่างควบคู่กัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราหมักข้าวไว้เนี่ยนะครับแค่ครึ่งคืนเท่านั้นนะครับข้าวแทง
อืม
เขาเรียกว่า
เหมือนเขางอกออกมา
แทงงอกออกมาถูกครับแทงรากออกมาให้เห็นภายในครึ่งคืนเลย
ค่ะ ค่ะ อื
แล้วเปิดกระสอบมาขาวโพลนทั้งกระสอบเลยเพราะมันจะแทงมาในเวลาใกล้เคียงครับ
ม ค่ะ อ
นะฮะเพราะฉะนั้น
๋อคือถ้าแทงก็แทงสม่ำเสมอไม่ใช่แค่บางเมล็ดเท่านั้น
สม่ำเสมอด้วย ถูกต้องครับมันไปกระตุ้นทำให้พืชเนี่ยแทงรากออกมาได้เร็วขึ้น
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็สม่ำเสมอมากขึ้นเพราะฉะนั้นการหว่านการเสียหายของเกษตรกรก็น้อยลง
ค่ะ ค่ะค่ะอย่างนี้มันจะเป็นผลเสียไหมคะคุณหมอในกรณีที่เราไปเร่งการเจริญเติบโตของเขามากเกินไปหรือเปล่าแล้วพอเอาไปปลูกจริงๆแล้วมันจะในอนาคตมันจะโตขึ้นมาสวยไหม
นึกออกไหมฮะ ครับ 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 คือการที่เราไปใช้เราใช้ตัวสารตัว COS ตัวนี้นะครับหนึ่ง เป็นอินทรีย์ชีวภาพ 100% เลย
ค่ะ
วันนี้เรามีหลักฐาน ทางหน่วยงานที่เป็นของโลกนะฮะเราเรียกว่าหน่วยงาน
ค่ะ ค่ะ
IFOAM
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีให้ดูรูปขึ้นรูปด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ
เป็นใบเขาเรียกว่าเป็นใบ certificate หรือใบรับรองนะครับเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ
ค่ะ
100% นะครับเป็นหน่วยงาน
อืม
IFOAM
ได้รับรอง
ซึ่งจาก ยุโรปเลย
ค่ะ
รับรองเราเลย
รับรองนิวเคลียร์ COS ตัวนี้
ว่าเป็นออร์แกนิก
อ๋อ
100% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะส่งไปขายที่ยุโรปได้เลย
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ เรามีเอกสารรับรองเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้กับ
ค่ะ
ธรรมชาติแล้วใช้กับธรรมชาติเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่อันตรายย่อมน้อยกว่าเอาสารเคมีมาใช้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับและที่สำคัญคือเราไม่พอนะฮะ
ค่ะ
เรายังส่งตรวจที่เซ็นทรัลแลบนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บางเขนนี่เองนะครับส่งตรวจหาอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1. ส่งตรวจหายาฆ่าแมลง
อืม
ที่มีการใช้อยู่ในประเทศไทยและในต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ40 กว่าชนิด
อ
ทุกกลุ่มื
ม
ยาฆ่าแมลงทั้งหมดเลย
ค่ะ
ว่าผลิตภัณฑ์เราต้องไม่มียาฆ่าแมลงปนเปื้อนในกระบวนการผลิต
แม้แต่นิดเดียว
แม้แต่นิดเดียว
ค่ะ
นะครับ2กลุ่มที่2ที่เราตรวจสอบ
ค่ะ
ก็คือเราตรวจสอบหาโลหะหนัก
อืม
ที่เป็นโทษต่อคน
ค่ะ
ต่อสัตว์
ค่ะ
ต่อพืช
ค่ะ
เช่นแคดเมียมสารปรอท
อืมค่ะ
ซึ่งต่างๆสารพวกนี้มันมีโทษต่อเราทั้งนั้นเลย
ค่ะค่ะ
นะครับต้องไม่มี
ค่ะ
กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มจุลินทรีย์แต่เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ
ค่ะ
เช่นล่าสุดวันนี้คืออีโคไล
อีโคไล
นะฮะแต่จริงๆยุโรปตอนนี้ระเนระนาดเลยถูกไหมครับตอนนี้มีปัญหาจากแตงกวาหรือตอนนี้กำลังไล่ปัญหาไปที่พืชชนิดอื่นแล้วถั่วงอกแล้วตอนนี้
ยุโรป ค่ะ ค่ะ ดูที่ถั่วงอก ค่ะค่ะที่เยอรมัน
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปเลยนะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เราวันนี้เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าอีโคไลต้องไม่มีปนเปื้อนอยู่ในกระบวนการผลิตเรานะครับ
ค่ะ อืม
ยังไม่พอนะครับจริงๆจุลินทรีย์ที่เป็นโทษยังมีอีกหลายตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเช่นตัวซัลโมเนลลาทำให้เราเกิดท้องร่วงอหิวานะครับจุลินทรีย์กลุ่มโคไลฟอร์ม
อืม อ๋อ ค่ะ
นะพวกนี้เป็นโทษหมดเลย
ค่ะ
เราตรวจสอบหมดเลย
ค่ะ
นะครับว่าผลิตภัณฑ์เราตรงนี้แม้ว่าใช้ในพืชแต่เกษตรกรไปฉีดเกษตรกรสัมผัส
อืม
เข้าหูเข้าตาเข้าปากแล้วต้องปลอดภัย
อืม
ต้องไม่เป็นโทษต้องไม่เป็นสารก่อมะเร็งมาที่คนใช้หรือผู้บริโภคด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับอันนี้คือสิ่งที่ยืนยัน
ดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อดีของตัวเจ้านิวเคลียร์
ครับ
COS อีกค่ะเห็นบอกว่าแค่ช่วยในเรื่องของการเพาะเมล็ดพันธุ์ไม่พอสามารถช่วยขยายพันธุ์ได้ด้วยยังไงคะ
ครับ ถูกครับ ถูกครับ เช่นวันนี้เรา ตัดตาต่อกิ่งต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราสามารถใช้ตัวนิวเคลียร์
ค่ะ ค่ะ
COS เนี่ยนะครับผสมกับตัวออมเงินตัวนี้นะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
20 ซีซีต่อน้ำ20
ค่ะ
ลิตรนะครับแล้วเราก็หรือจะใช้มันสามารถใช้ได้ถึง
ค่ะ
200 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรก็ได้นะครับเพราะทุกอย่างที่เราผสมแล้วเนี่ยเราจะไม่มีการทิ้งนะครับทุกอย่างเมื่อใช้แล้วเราจะกลับมาฉีดให้กับพืชเราได้หมดเลย
ค่ะ อืม อ๋อคือเหลือก็ห้ามทิ้งฉีดได้มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ
นะฮะเราจะไม่มีเราไม่ต้องเสียดาย เหลือก็ห้ามทิ้งฉีดได้หมดเลยถูกครับ แล้วเราจะติดตาหรือต่อกิ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราแช่ไว้เนี่ยประมาณสักครึ่งคืนหรือท่อนมันเนี่ยนะครับเมื่อตัดเป็นท่อนแล้วแช่ทิ้งไว้ครึ่งคืน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้ขึ้นมาปัก ตามพื้นต่างปักตามไร่นาเราต่างๆเนี่ยแปลงเราต่างๆมันจะโอกาสที่จะเสียหายไม่ถึง 1%
ค่ะ อืมก็คือจะช่วยขยายพันธุ์ได้ด้วย
ช่วยขยายพันธุ์ได้ดีแล้วความเสียหายน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วโอกาสการติดตาต่อกิ่งหรือการปักชำได้ผลเกือบ 100% เลย
คือ การเกิดหรือการปลูกเนี่ยติด 100% อย่างแน่นอนคุณหมอคะเมื่อกี้ได้มีการพูดถึงมันสำปะหลังบอกว่าสามารถแช่ท่อนพันธุ์ได้ด้วยสามารถขยายพันธุ์ได้อันนี้จะสามารถช่วยป้องกันโรคบ้าได้ไหมคะเพราะว่ามันสำปะหลังตอนนี้โอ้โหเป็นปัญหาใหญ่มาก
เกือบ 100% เลยถูกครับถูกครับ ครับผม ถูกครับ ครับ ปัญหาเรื่องเพลี้ย
เพลี้ยแป้งค่ะที่โคราชนี่โอ้โหเผากันเลยนะราช
ถูกครับเพลี้ยแป้ง ครับ ก็งานวิจัยที่เพิ่งเสร็จไปกับทางนวัตกรรมแห่งชาติ
ค่ะ
พอดีผลิตภัณฑ์เราได้รับ เลือก
การันตี
ให้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับงานวิจัยส่งเสริมงานวิจัยจากนวัตกรรมแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ
มา ถูกไหมครับ แล้วเราก็วิจัยเรื่องมันสำปะหลังด้วยโดยเฉพาะเลยนะครับ
อืม
ปรากฏว่าเราไปทำงานวิจัยอยู่ที่โคราช
ค่ะ
แล้วปีที่ผ่านมาก็คือเราทดลองเนี่ยก็เพี้ยแป้งลง
ค่ะ
นะครับปรากฏว่าแปลงที่อยู่รอบข้างเรา ไปหมดเลย
อืม
เสียหายหมดเลย
ค่ะ
เหลือแปลงเราโดดโดด
แปลงทดลอง
เหลืออยู่แปลงเราโดดๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่รอดพ้นจากเพี้ยแป้ง
ค่ะอันนี้ใช้แค่ครั้งเดียวเหรอคะหรือว่าใช้
นะครับ ต่อ 1 เดือน
อ๋อต่อหนึ่งเดือน
ใช้เพี้ยถ้าเป็นมันเนี่ยนะครับเราจะให้ใช้แนะนำนะครับฉีดเดือนละ1ครั้ง
ค่ะค่ะ อ๋อ
นะครับเท่าที่เกษตรกรสะดวก
ค่ะ
ยิ่งฉีดถี่มากผลผลิตจะได้มาก
ค่ะ
นะครับแต่ฉีดทุกวันไม่ได้
ค่ะ
ให้ฉีดได้แค่อาทิตย์ละครั้งสูงสุดนะฮะอาทิตย์ละ1ครั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือเดือนละ1ครั้ง
ค่ะ
นะครับขยันมากได้มากขยันน้อยได้น้อยนะครับ
อืมค่ะในอัตราส่วนยังไงคะ
ครับถ้าเป็น
สำหรับฉีดที่ไร่มันสำปะหลัง
ไร่มันสำปะหลังเราให้ใช้20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
20 ลิตรค่ะ 20 ลิตรนี่ฉีดได้กี่ไร่คะ
ครับผมนะฮะ 20 ลิตรประมาณ1ไร่
อ๋อค่ะค่ะน้อยนะคะ
ใช้น้อยมากเลย ครับประมาณ 1ไร่ครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกว่าสามารถเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ ตัวมันเองเนี่ยนะครับไปทำให้ หนึ่งเลยเนี่ยนะครับเมื่อตัวมันเองเราเอาตัว COS เนี่ยนะครับผสมกับตัวออมเงิน
ค่ะ
นะครับผมอยากจะแนะนำตัวออมเงินก่อนนิดหนึ่งดีไหมครับ
ได้ค่ะเนี่ยค่ะ
จะได้ตอบคำถามได้หมดเลย
ค่ะค่ะ
นะครับตัวออมเงินคืออะไรก่อนตัวออมเงินกับตัวออมเพชรผมขออนุญาตแนะนำทั้งสองตัวเลยนะครับ
ค่ะ ด้านล่างนี้
ออมเงินกับออมเพชรเนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ตัวออมเงินเนี่ยเป็นสารปรับปรุง
ออมเงินเป็น
ดิน
ค่ะ
นะครับซึ่งมีธาตุอาหารอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวออมเพชรเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ
อ
นะครับซึ่งมีทั้งอินทรีย์อยู่ด้วยนะฮะแล้วมีทั้ง
ื ม
จุลินทรีย์อยู่ในนี้ด้วย
ค่ะ
จึงเป็นชีวภาพ
ค่ะ
นะครับคราวนี้ตัวปุ๋ยออมเพชรและปุ๋ยออมเงินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีความโดดเด่นตรงที่ว่า เราเอาปุ๋ย เราเอาแร่ธาตุที่พืชต้องการนะครับที่สัตว์ต้องการ
ค่ะ อืม
และที่คนต้องการ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นงานวิจัยปริญญาเอกของผมอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือเราเอาแร่ธาตุที่คนสัตว์พืชต้องการมานะครับมาทำการห่อหุ้มเขา
อืม
ด้วย COS
อืมค่ะ
นะครับ ด้วย amino acid
ค่ะ
amino acid คืออะไร
อะมิโน acid ได้ยินบ่อยมากเลย
ได้ยินบ่อยมากเลยอะมิโนโอเค
ค่ะ ค่ะ
เปปทีนอะไรต่างๆนะครับคำว่า
ค่ะ
amino acid ก็คือเป็นสารอาหารของเรา
ค่ะ
ที่เราสามารถดูดซึมได้คนและสัตว์ดูดซึมได้หรือพืชดูดซึมได้
ค่ะ ค่ะ
เล็กที่สุดได้จากการย่อยโปรตีนจากเนื้อสัตว์จากถั่วนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เรากิน เรากินถั่วไปเรากินเนื้อสัตว์เข้าไปมันจะถูกย่อยขั้นสุดท้ายได้ amino acid นะครับ
อืม
amino acid เนี่ยนะครับก็คือเล็กมากเราเอา amino acid มาห่อหุ้มกับแร่ธาตุ
ค่ะ
ที่คนพืชและสัตว์ต้องการนะครับวันนี้ในคน
ค่ะ
เช่นยี่ห้อแบ็กมอร์
ค่ะ
แร่ธาตุที่กินอยู่วันนี้เป็นแร่ธาตุคีเลตหมดแล้วนะครับทำไมถึงต้องทำการคีเลต
อืม ค่ะ
ในสัตว์ก็กินแร่ธาตุคีเลต
ค่ะ
วันนี้ในพืชก็แร่ธาตุคีเลตหมดแล้ว
ขี้เลดคือ
คืออะไร คีเลตเป็นภาษาละตินแปลว่ากรงเล็บ
อืม
นะครับวันนี้เราเอาสารมาตัวหนึ่งแล้วเราเอาสารอีก2ตัวมาจับมันไว้
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะอยู่ในกรงเล็บอุ้งเล็บของสาร2ตัวนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับมันก็เลยเรียกว่าการคีเลตหรือขบวนการเราเรียกว่าขบวนการคีเลชั่นมันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเราต่อยอดจาก COS ขึ้นมาเป็นตัว MAC นั่นเอง
ค่ะ
สารตัวนี้เราเรียกมันว่า MAC
ค่ะ
ชื่อเต็มมันชื่อว่า Multi Mineral
ค่ะ
Phyto Amino Acid
ค่ะ
Bio Organic Chelate
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเลยเรียกมันสั้นๆว่า MAC นั่นเองนะครับเอามาทำอะไรบ้างตัว
อืม
MAC ตัวนี้นะครับเอามาใช้ทั้งในคนในพืชและในสัตว์
ค่ะ
นะครับในคนก็มาเป็นวิตามินแร่ธาตุที่แบล็กมอร์ขายอยู่หลายๆยี่ห้อขายกันอยู่เยอะแยะเลยที่เป็นแร่ธาตุคีเลต
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนที่2นะครับ ส่วนที่2ก็คือในสัตว์วันนี้นะครับก็กินแร่ธาตุคีเลตหมดแล้ว
อืม
นะครับวันนี้ในพืชเราก็มาใช้เป็นปุ๋ยเม็ด
ค่ะ
และน้ำ